โรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก ขอสรุปผลการปฏิบัติงานในเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2565 ดังนี้ โรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก ดำเนินการกระทำพิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรชั้นนายพันเหล่าทหารสารวัตรรุ่นที่ 40 ณ แหล่งสมาคมกรมการสารวัตรทหารบก เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 โดยมีเจ้ากรมการสารวัตรทหารบกเป็นประธานในพิธี ผลการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก ดำเนินการกระทำพิธีสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ของการฝึกอบรมหลักสูตรชั้นนายพันเหล่าทหารสารวัตรรุ่นที่ 40 ณ อาคารกองบัญชาการโรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 โดยมีรองผู้บัญชาการโรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบกเป็นประธานในพิธี ผลการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
จะรักษามรดกขององค์ท่าน ไว้ด้วยชีวิต
โรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก ดำเนินการกระทำพิธีเปิดการฝึกอบรม หลักสูตรพลสารวัตรรุ่นที่ 42 ณ แหล่งสมาคมกรมการสารวัตรทหารบก เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 โดยมีเจ้ากรมการสารวัตรทหารบกเป็นประธานในพิธี ผลการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก ดำเนินการกระทำพิธีสักการะพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ของการฝึกอบรมหลักสูตรพลสารวัตรรุ่นที่ 42 ณ อาคารกองบัญชาการโรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 โดยมีรองผู้บัญชาการโรงเรียนทหารสารวัตรเป็นประธานในพิธี ผลการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก ดำเนินการกระทำพิธีไหว้ครูของหลักสูตรชั้นนายพันเหล่าทหารสารวัตรรุ่นที่ 40 และหลักสูตรพลสารวัตรรุ่นที่ 42 ณ แหล่งสมาคมกรมการสารวัตรทหารบก เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 โดยมีเจ้ากรมการสารวัตรทหารบกเป็นประธานในพิธี ผลการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก ดำเนินการกระทำพิธีประดับแผ่นป้ายติดไหล่ มอบประกาศนียบัตร และปิดการฝึกอบรมหลักสูตรนักเรียนนายสิบทหารบก เหล่าทหารสารวัตร รุ่นที่ 25 ณ แหล่งสมาคมกรมการสารวัตรทหารบก เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 โดยมีเจ้ากรมการสารวัตรทหารบกเป็นประธานในพิธี ผลการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก ได้ดำเนินการฝึกบูรณาการและจำลองสถานการณ์ ให้กับหลักสูตรชั้นนายพันเหล่าทหารสารวัตรรุ่นที่ 40 และหลักสูตรนักเรียนนายสิบทหารบกเหล่าทหารสารวัตรรุ่นที่ 25 เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ณ บริเวณพื้นที่หน้าอาคารกองบัญชาการโรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก ผลการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก จัดให้มีการเรียนการสอนภาษาอังกฤษตามโครงการ Good Morning English ให้กับหลักสูตรนักเรียนนายสิบทหารบก และหลักสูตรต่างๆ ที่เข้ารับการฝึกอบรม เป็นประจำทุกวันตั้งแต่เวลา 08:00 ถึง 08:30 ซึ่งเริ่มดำเนินการแล้วตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมา เพื่อตอบสนองนโยบายการพัฒนาหลักสูตรภาษาอังกฤษตามหลักสูตรของกองทัพบก โรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก มีการพัฒนาระบบบริหารการเรียนการสอน และบริหารการจัดการด้านเอกสารตำราอิเล็กทรอนิกส์ โดยลดการใช้กระดาษในการจัดทำตำราและข้อสอบ ซึ่งในขณะนี้ได้จัดทำห้องเรียนต้นแบบ ณ ห้อง Smart Classroom ชั้น 3 อาคารเรียนและที่พัก โรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก โดยจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวน 20 ชุด พร้อมอุปกรณ์ ติดตั้งเครื่องรับสัญญาณ Wi-Fi ให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่อง และเริ่มทดสอบใช้งานการเรียนการสอนกับหลักสูตรชั้นนายพันเหล่าทหารสารวัตรรุ่นที่ 40 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ผลการทดสอบเป็นไปได้ด้วยดี ครูอาจารย์ผู้สอนถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น และผู้เข้ารับการฝึกอบรมสามารถเข้าถึงสื่อการสอนของครูอาจารย์ และตำราเรียนได้จากเครื่องคอมพิวเตอร์ประจำโต๊ะเรียน ทั้งยังรองรับการสอบผ่านระบบออนไลน์ โดยผู้เข้ารับการฝึกอบรม สามารถทราบผลการสอบและเฉลยข้อสอบได้โดยทันทีหลังจากทำข้อสอบเสร็จสิ้น และจะพัฒนาต่อไปอีก ให้เพียงพอต่อผู้เข้ารับการฝึกอบรมในโรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบกต่อไป ซึ่งเป็นไปตามดำริสั่งการของผู้บัญชาการทหารบก ด้านทันสมัย ที่ให้หน่วยในกองทัพบกริเริ่มพัฒนา ระบบบริหารจัดการด้านเอกสาร ตำราอิเล็กทรอนิกส์ และตอบสนองโครงการ ระบบการศึกษาลดกระดาษ กรมยุทธศึกษาทหารบก ATC Paperless Education โรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก ได้ดำเนินการติดตั้งกล้องวงจรปิดแบบเรียลไทม์ ซึ่งสามารถดูได้ 24 ชั่วโมง ณ บริเวณหน้าคลังอาวุธกองพันนักเรียน โดยผู้ที่สามารถเฝ้าติดตามได้คือ รองผู้บัญชาการโรงเรียนทหารสารวัตร ผู้บังคับกองพันนักเรียน และเจ้าหน้าที่คลังอาวุธกองพันนักเรียน โรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก โรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก ได้ดำเนินการติดตั้งกล้องวงจรปิดแบบเรียลไทม์ในห้องเรียน Smart Classroom เพื่อให้สามารถสังเกตพฤติกรรมของผู้เข้ารับการฝึกอบรม การสอนของอาจารย์ และยังเป็นไปตามมาตรการในการรักษาความปลอดภัยอีกด้วย โรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก ได้ดำเนินการให้รองผู้บัญชาการโรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก และผู้แทนหน่วยขึ้นตรงของโรงเรียนทหารสารวัตร เข้าร่วมการประชุมชี้แจง และรับมอบนโยบายการฝึกอบรมและศึกษาของกองทัพบก ประจำปี 2566 เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ณ โรงเรียนเสนาธิการทหารบก โดยมีเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกเป็นประธาน โรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก ประชาสัมพันธ์ให้กำลังพลและนักเรียนหลักสูตร เข้าร่วมชมการถ่ายทอดสดและให้กำลังใจ รวมทั้งร่วมพูดคุยผ่านทาง Facebook Live ให้กับชุดวิทยากรจิตอาสา 904 และชุดจิตอาสาพัฒนาของกองพันทหารสารวัตรที่ 11 ในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ณ โรงเรียนวัดฉาง จังหวัดปทุมธานี เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ตามสั่งการเจ้ากรมการสารวัตรทหารบก ให้โรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก ดำเนินการเข้าจัดระเบียบและทำความสะอาด โรงฝึกพละศึกษา โรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ตามสั่งการเจ้ากรมการสารวัตรทหารบก ให้โรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก เข้าดำเนินการพัฒนาและทำความสะอาดพื้นที่บริเวณคลังสิ่งอุปกรณ์ประเภท 3 ของกรมการสารวัตรทหารบก เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ตามสั่งการเจ้ากรมการสารวัตรทหารบก ให้โรงเรียนทหารสารวัตรและผู้แทนหน่วยขึ้นตรงกรมการสารวัตรทหารบก เข้าร่วมจัดทำหลักสูตรฝึกอบรมให้กับครูอาจารย์ในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการ การดำเนินงานได้จัดให้มีการประชุมหารือออกแบบหลักสูตรเมื่อวันที่ 21 และวันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ผลการดำเนินงานเสร็จสมบูรณ์ และได้นำเรียนเจ้ากรมการสารวัตรทหารบกเรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ของกองทัพภาคที่ 1 เพื่อจัดการประชุมหารือในรายละเอียดการปฏิบัติต่อไป แผนการดำเนินงานในเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2565 โรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก จะดำเนินการฝึกครูต้นแบบ เพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอนในวิชาของเหล่าทหารสารวัตร ในรูปแบบการเรียนการสอนแบบ Unit School โดยจะให้มีการฝึกอบรมประจำทุกวันอังคาร วันพุธ และวันพฤหัส โดยจะเริ่มฝึกในวันอังคารที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 เป็นต้นไป โรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก เตรียมการในการฝึกให้กับหลักสูตรพลสารวัตรรุ่นที่ 42 ดังนี้ ฝึกทักษะการปฏิบัติงานของทหารสารวัตร ในห้วงวันที่ 21 ถึง 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริง ในห้วงวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ฝึกบูรณาการการปฏิบัติงานของทหารสารวัตรร่วมกับหลักสูตรชั้นนายพันเหล่าทหารสารวัตรรุ่นที่ 40 ในห้วงวันที่ 6 ถึง 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เตรียมการเปิดการฝึกอบรมให้กับหลักสูตรนายสิบชั้นต้น เหล่าทหารสารวัตรผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์รุ่นที่ 6 ในห้วงวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ถึงวันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2566 โรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก จะดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรให้มีความทันสมัย ตามนโยบายของกองทัพบก ที่ให้มีการปรับปรุงหลักสูตรของโรงเรียนเหล่าสายวิทยาการทุก 3-5 ปี เพื่อรองรับความเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก โรงเรียนทหารสารวัตร กรมการสารวัตรทหารบก ได้เริ่มดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรตามนโยบายของกองทัพบก ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 เป็นต้นมา โรงเรียนทหารสารวัตร วินัยคู่คุณธรรม เลิศล้ำการรักษาความปลอดภัย มั่นใจในการต่อสู้